หลังเดียว หลังตัวนี้ตัวนี้ครับผม โอ้ย โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่โอ้ โห มาครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับยามรอบกัน ออกมาจะเศร้าเนี่ยวันนี้ ดูมา หลายหลังเราบ่มีปลาเขา มาดูหลังนี้กัน เห็นรอบมันเปิงๆนะ น่าจะเข่าหลายตัว แล้วก็ทรงคือสิตัวใหญ่แท้อุ้ย อุ้ยอุ้ย สู้มือเลยครับแบบนี้ตัวใหญ่แน่ หนักมือดีครับ โอ้โหมาแล้ว อันดันแบบนี้ตัวใหญ่แน่อู้ต่ำมือข่อย เจ็บ โอ้ย โอ้โหตัวใหญ่โอ้ โอ้ โอ้โหพี่น้อง มาแล้ว อู้ ยักษ์สองตัวอือ อือ อือ โอ้ โห ยักษ์ใหญ่สองตัวแต่พอรอบหมุนตุยเลยพี่น้อง ผมว่าฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ลงเลยครับ โอ้ ยักษ์โอ้โห พี่น้องปอด อู้ นี่ครับไงแน่แท้ โลขึ้นอยู่แล้วครับผม โอเคครับ ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม หลังนี้โอ้ ของแท้ครับ เปิด อุ้ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ น่าจะ โลกว่าอยู่แล้วครับสองตัวคุ้มแล้วพี่น้อง หลังเดียวเนี่ยอีกรอบอีกสองหลังนี่เขาเฮ้ยว่าเขาฮะ เบิ่งทรงแล้ว ตันจื้อพี่น้อง เต็มแรก นี่มาแต่เช้าครับผมว่าต้องไปหลายที่ เหลือรอบแม่น้ำอีก เออ นี่ถูกไง มันก็เข่าอยู่ดอกหลังท้าหุ่นพี่น้องแต่บ้านป่าจอยลืมไป เลยปล่อยไปเบา ไงพ่อปานป่าชะโดหลุดเลย อ่าพี่น้อง ใหญ่ๆอีกแล้วครับผม ตัวนี้ เกินคุ้มพี่น้อง โอเคครับผม มาชั่งปลากัน ตัวนี้พี่น้องโอ้ตัวนี้แห้งเขาสองตัวหลังเดียว หลังตัวนี้ตัวนี้ครับผม โลขีดหนึ่งครับอือหือใหญ่มากครับผมพี่น้องโลหนึ่งขีด เขาคู่กันนะครับผม บอกเลยคำเดียวว่าเกินคุ้มครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้โลเก้าครับผม ตกตกแล้วปลาสีโลพอดีพี่น้องโอ้ คุ้มครับผม โอเคครับเป็นปลาแม่น้ำที่ดักมาครับผม